สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ กับถามตอบปัญหาคึกคักยิกยักยิกยักกับหมออาร์มนะครับ วันนี้ก็มีคำถามมีคำถามนะครับจากทางบ้านถามมานะครับว่าหลังทำปากกระจับเนี่ยมันจะเกิดไตทุกคนไหมครับ การผ่าตัดปากกระจับเนี่ยก็คือการทำให้เกิดแผลขึ้น แล้วก็ตัดแต่งเนื้อที่มันเกินออก แล้วก็เย็บแผลให้มันติดกัน ทีนี้พอมีการสมานของแผลในระยะหนึ่งเนี่ยช่วงแรกๆมันจะมีรอยนูน หรืออาจจะมีความแข็งของบริเวณรอยแผล ซึ่งเราเรียกว่าไตครับ เจอทุกคนบางคนเป็นเยอะ บางคนเป็นน้อยขึ้นอยู่กับเทคนิคการผ่าตัดขึ้นอยู่กับพันธุกรรม เชื้อชาติ หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับไตต่างๆเหล่านี้โดยธรรมชาติเนี่ยมันจะหายได้เองประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนนะครับ แต่ก็มีวิธีครับที่ช่วยทำให้ไต ที่มันนูนๆแบบนี้มันดีขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ ก็คือการนวดปาก การนวดปากอย่างถูกวิธีคืออย่างน้อยนะครับวันละประมาณสัก ห้าถึงสิบ รอบ ต่อรอบนึงเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยช่วยลดโอกาสการเกิดไต แล้วก็ทำให้ไตที่มีเนี่ยมันนุ่มลงแล้วก็คลายตัวพอดีเป็นทรงที่ดีได้ครับ มากไปกว่านั้นก็คือการนวดปากที่ดีเนี่ยจะช่วยทำให้ทรงปากเนี่ยมันคงรูปได้หรือถ้าคลายตัวเนี่ยก็คลายตัวน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเด็กๆทุกคนที่มาทำปากกับหมอนะครับ ก็ขยันนวดนะครับนะจะได้ปากที่สวยแล้วก็ได้รูปทรงที่คุณต้องการนะครับ ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ